อุ้ย
นี่ครับน้องเมษาจะสาธิตการกินนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนะเวลาบีบ
เป็นไง มันเป็น
เอามือ
เอามือต้วยมือต้วยใส่ปากเร็ว <laughs> มือต้วยใส่ปากอะ สวัสดีครับผมวันนี้ น้องเมษาจะกินจะกินขนมเหรอ
ใช่
กินขนมอะไรอ่ะ กินขนมอะไร ฮะ
คราวหน้า คราวหน้าจะกินคอนเน่อะ
คราวหน้ากินคนนี้คราวนี้กินอะไรกิน
แจ็คก่อน
กินแจ็คเหรอ โอเคโอเค ถุงใหญ่กินหมดหรือเปล่า
ไม่หมดเล
อะไรกันตัวไหนหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรน้องอะไร
ย น้องเมษา
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
เมษา
น้องเมษา อดิสานำโชคเหรอ
ไอ้สัก
ผมน้องเมษานะครับ วันนี้จะมาโชว์เต้นแล้วก็โชว์กินอย่างเดียวนะไปชมกันครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปชมกันนะ
หิวฮะ
กินหมด
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว น้องเมษาพาเพลินนะครับ <laughs> มาถึงก็ยิ้มเลย ยิ้มอะไร หัวเราะอะไร
ไม่หรอ
วันนี้เมษามากินขนมนะครับเมษามากินขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร
แจ็ค
แจ็คเหรออร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน่อยดูหน่อยมันแถมอะไรบ้างเปิดออกดูหน่อย
นี่
แกะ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 มีซอสอะไรบ้างซอสอะไรบ้าง
โอ้
มีกี่ซอส
ช้อน
อันนี้อันนี้ซอสอะไร
โอ้โห นี่มีช้อนนี้ด้วย
อะไรอ่ะ ซอสอะไร ต้องบอกต้องบอกด้วยว่าซอสซอสอะไรดูที่มันมีซอสอะไรบ้าง
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้
อันนี้เป็นซอสอะไรเนี่ยซอสพริกซอสพริกซอสพริกนี่ไง นี่แล้วก็อันนี้อะไร ซอสอะไรเนี่ย
ช้อนเลยช้อนเฉยๆ
อันนี้ก็เป็นซอสซอสมะเขือเทศกับซอสพริกก็ให้มาสองอัน
ขอกินหน่อย
กินซอสได้เหรอ
ก็กินดิ
เคยกินหรือเปล่า
เคยกิน
ใช่หรือเปล่า
บีบใส่ทีละนิดทีละนิด
อืม
อุ้ย
นี่ครับน้องเมษาจะสาธิตการกินนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนะเวลาบีบ
เป็นไง มันเป็น
เอามือ
เอามือต้วยมือต้วยใส่ปากเร็ว <laughs> มือต้วยใส่ปากอ่ะ อืม มาหยิบหยิบหยิบขึ้นมา หยิบนะครับโอ้มันเยอะจัง
<laughs>
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยถุงละเท่าไหร่
ไม่รู้
ยี่สิบบาทหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทอันนี้นะครับ
มันโปรโมชั่นเนาะ
อันนี้โอ้ ตอนนี้ มีสาวกำลังอร่อยอร่อยนะครับเปียผมด้วยสวยงามมากนะครับ อร่อยหรือเปล่า
ซ้าย
ถ้าอร่อยแล้วไปเต้นเดินแดงด่างนะ
เฮ้ย
หรือเต้นคอพับหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เมษากำลังกิน อย่างแซ่บนะครับ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่ ความรู้สึกเป็นไงครับในการกิน
อร่อย
มันเป็นยังไงอ่ะกินเข้าไปเป็นไงกรอบหรือเปล่า
กรอบ
กรอบรสชาติเป็นไงรสชาติ หอมหอมไหม
เอ้ย ของอร่อยมาก
ชอบเหรอ
ชอบ
วันนี้ได้ยินว่ามีมีกินสองถุงไม่ใช่เหรอ มีสองถุงไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวให้โดน นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
คอนเน่
วันนี้เหรอ
โอ้ โอ้ my god
สองถุงกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
ก็ให้เราคิดกินแทน
ไอ้ชิกินแทนเหรอ
ใช่
<laughs> โอ้ยำยำยำเต็มปากเต็มคำเลย ยำยำยำเต็มปาก <laughs> โอ้ เต็มปากเลยเมษาเนี่ย
ดูดูขนมดูดูขนมข้างล่างเลย
นี่ นะดูดูนี่
ดู เนซิมาดูตรงนี้
เอาดูก็เอาก็ขึ้นมาสิก็เอาขึ้นมา
ดู ดูมันหก
โอ้ มันหกมันแสดงว่ามันได้เยอะ
โอ้ my god
ตัวนี้มันเป็นถุงใหญ่นะฮะ
โอ้
แจ็คตัวนี้มันเป็นถุงใหญ่นะ เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วมันจะได้ถุงเล็กๆเองยี่สิบบาท
ปกติได้ถุงใหญ่แล้วนะ
เนี่ยถุงใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงใหญ่เลยเนี่ย มันแถมซอสสองอันเลย แถมซอสสองอัน
ไอซอสพริกใช่ไหมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะซอส เราจะเก็บ
ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ
ใช่
นั่งท่านั้นห้ามตดนะ <laughs> ห้ามตดนะจ๊ะ ตอนนี้น้องเมษากำลังเคี้ยว แจ็คอย่างแซ่บหลาย กินไม่กินทีละอันครับผมดูในมือสิครับกินทีละอันครับผม โอ้ยังไม่กินทีละอันครับเขาไม่กินทีละอันครับ เขากินทีละ สามอันเป็นอย่างน้อยครับผม
สองชิ้นไง
โอ้สองชิ้นครับผม
อะไรอ่ะ
ปกติเขาจะไม่กินซอสวันนี้ไม่รู้ว่าอะไรเขาจะเขามากินซอสไม่รู้
แล้วไม่มี
เขาคิดยังไงไม่รู้เขาไม่กินซอสวันนี้ปกติเขาไม่กินซอสเลย
บางคน
อร่อยไหมจ๊ะ
นั่งแบบนั่งแบบงามอ่ะนั่งแบบงามนั่งแบบสวย <laughs> มีคนส่วนหน่อยได้นั่งได้ท่านี่ นั่นนะ มีส่วนน้อย ที่จะได้นั่งได้ท่านี้ โอ้กิน มันจะไม่แค้นเหรอ มันจะไม่แค้นเหรอรู้จักไหมคำว่าแค้น
ไม่รู้
มัน <laughs> จะไม่ติดคอหรือเปล่า น้องเมษาพาเพลินครับผมติดตามเขาได้นะครับ ที่ ติ๊กต็อก นะครับ
โอ้โห
เมษาพาเพลินเขาจะไปเต้นโชว์ทุกวันนะครับ
อืม
นะเต้นโชว์ลง ติ๊กต็อก ทุกวันเลยเมษาพาเพลิน
อืม
ติดตามน้องเขาได้นะครับไปกดไลค์กดแชร์
โอ้
กดติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับผมน้องเมษาอลิสานำโชคครับ นี่แหละอลิสานำโชคมาจากไหนคำว่าอลิสานำโชค
มาจากนามสกุล
น้องคนนี้น้องคนนี้ชื่อน้องเมษาชื่อจริงชื่ออะไรลูกชื่อจริง
อาริสา
แต่ว่าก็ ใช้แผงลอตเตอรี่ชื่อว่าอะไร
อลิสานำโชค
เป็นชื่อจริงของน้องเมษาครับชื่อเล่นชื่อน้องเมษา กินใกล้หมดหรือยังเนี่ย
ยังเลยถุงใหญ่มาก
ฮะ ฮะลุงใหญ่มากเหรอ ลองติดคอ
จะหกแล้วเนี่ย
ฮะ
เมษาแกะ
โอ้โห โอ้โห หนึ่งสองสามเงา
เสียงอะไรอ่ะ เสียงในทีวีเหรอ
อร่อยไหมจ๊ะ
อะไร
วันนี้คิดว่าจะกินหมดไหมถุงนี้
ไม่รู้
นะไม่ดูละ ใครถักผมเปียให้น่ะ
ไม่รู้
น้าบิว น้าบิวเลยไหมสิน
ไม่รู้เหรอ
เนี่ย ตอนนี้เขาก็กินครับ กินทีเดียว อันหนึ่งไม่พอครับต้องทีละสองอันครับ ตามด้วยซอสพริกอีกครับผม ก็มีความสามารถมาก กินไปด้วย ดูคลิปไปด้วยเหรอ
ใช่
ดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นะ ดูอะไรเมษา จ้า ขนมแก๊กเขายังไม่ ปลงปงชึ่งรถแห่รถยูนะครับหนึ่งผลงานเพลง เมษา พาเพลินจัดให้แจ้
เป็นกลองชุดกลองท่อม
ฮิ ฮิ
คุฟ้าหมอเป็นแช
ฮิ ฮิ
กระเดืองลักกะละมังอีแม่เอาล่อเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน
เอาตามสเต็ปหน่อยตามสเต็ปหน่อยแล้วเฮ้
ร้อง
เฮ้
ใจจนให้บ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นดา
เฮ้ เฮ้
หาลังเทือกะยนจากกะเบือมาแถมยองว่าบักนักดนตรีใหญ่ ปะลงปะลงปะลงปองชิงปองชิงชิงปองชิงชิงชิงปองชิงชิงปองชิงชิงชิงขอเพลงยังกะได้
ปลงปลงปลงปงชึงโปะชึงชึงโปะชึงชึงชึงโปะ
จึงจึงปอจึงจึงจึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกาแฟยินดีจัดให้
นี่ไงคะเพื่อน
รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใดพากันมวนเบิดบ้า
ปลงปลงปลงปงชึงโปะชึงชึงโปะชึงชึงชึงโปะ
จึงจึงปอจึงจึงจึงขอเพลงยังกะได้ปะลงปะลงปะลงปองจึงปอจึงจึงปอจึงจึงจึงปอจึงจึงปอจึงจึงจึงคอยจัดให้ตามใจ
อัดไว้ให้น้องดู น้องจะได้ไม่ร้องไห้
เฮ้เฮ้อย่าไปอย่าไป เย่เย่ในเวอร์ชันแดนๆนะครับผม ใครร้องเพลงเดือดเด้งด่างใครร้อง
ลำที่ลำ ที่ลำใหญ่ไหทองคำ
วุฒลำใจเห็นทองคำเลย เฮ้
ได้บ่ตอนที่เฮา
เฮ้ ฮิ
กัน
ฮิเฮ้ย
ชวนน้องไปนั่ง
เฮ้ย เฮ้
กระดก
เฮ้
ประจำ
เต้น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 อย่าไปอย่าไป
แต่ว่ามีเวลา น้องไปนั่ง
เฮ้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 
นำจะเมื่อไหลใครนอ
เอาเต้นเต้นแบบวัยรุ่นหน่อยเต้นแบบวัยรุ่น
ไปสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มา
เฮ้อีอีอีอย่าไปอย่าไป
ว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนานมาแล้วได้ มีแต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้พูดกัน
อ่ะเต้นเต้นเต้นแบบเด็กปหนึ่งแล้ว เด็กปหนึ่งเต้นไงเด็กปหนึ่ง อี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 
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
โอ้มีสเต็ปด้วยอ่ะ
เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุถึงน้องอยู่ตลาด
เฮ้อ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 อย่าไปอย่าไป ตัวขึ้นสงสัยได้เป็นลำไยสองแน่ๆเลยอ่ะ
ดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมัน
ตั้ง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 
คนเฮาเด้อเดียง
โอ้เขามีท่าเต้นด้วยเขามีท่า